สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมคะ Marketing กันมาแล้วนะคะ ประกาศกันไปแล้วนะคะสำหรับผลรางวัลใหญ่ของเทศกาลภาพยนตร์เมืองคานส์นะคะ ปีล่าสุด สองพันสิบสอง นะคะ หนังที่คว้ารางวัลปาล์มทองคำก็คือหนังเรื่องอามูของไมเคิลเฮเนเก้เป็นหนังที่เป็นหนังดราม่าค่ะว่าด้วยชีวิตของสามีภรรยาคู่หนึ่ง ปาล์มทองคำรางวัลนี้เป็นรางวัลที่สองของฮาเนเก้แล้วนะคะ เราคงจะไม่ได้พูดถึงรายละเอียดของรางวัลนี้มากเท่าไหร่วันนี้ แต่ว่าเราจะพูดถึงอุตสาหกรรมภาพยนตร์ ลองเทียบเคียงกับเทศกาลภาพยนตร์ใหญ่ๆ อย่างของคานส์นี้นะคะ กับภาพยนตร์ของไทยเราดูคานส์เนี่ยเขาเกิดมาเกือบ เจ็ดสิบ ปีแล้วคุณผู้ชมคะ แต่ของไทยเราถึงไหนแล้ว วันนี้เราคุยกันนะคะ คุยกับดรปีเตอร์กันก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ
อ่าสวัสดีครับคุณเจครับ
วันนี้เป็นไงคะ
อืม
อุ่นๆเลยนะ
อุ่นๆเลยเพิ่งเสร็จเลยนะฮะยี่สิบเจ็ดนะครับอ่าแล้วก็วันนี้เราโชคดีนะครับ
ใช่ค่ะ ค่ะ
เราได้กูรูผู้ยิ่งใหญ่
อ่า
ประธานชมรมวิจารณ์บันเทิงนะครับ
ใช่
นะครับแล้วก็เป็นพี่ของผมที่สนิทกันมาก
ค่ะ
หลายหลายคนไม่รู้ว่าแต่ก่อนนะท่านเคยเป็นอะไรนะฮะท่านเคยเป็นผู้ถือหุ้นของบริษัทโซนี่มิวสิกประเทศไทยด้วย
อ๋อ
นะครับท่านอยู่ในคร่ำหวอดในวงการนี้มามามากแล้วก็ถ้าเกิดแบบว่าใครจะเล่าเรื่องเทศกาลเมืองคานนะฮะต้องคนนี้เลยเพราะว่าไปมาเกือบยี่สิบปีแล้ว
ไปจนปรุโปร่งแล้ว
<laughs> ไปจนปุแล้วแอบถามหลายเรื่องด้วยว่ากินข้าวที่นั่นเป็นไงอร่อยเปล่านี่ช่วงเศรษฐกิจแย่อย่างนี้ตกลงเขาลดอาหารหรือเพิ่มราคา
ใช่ค่ะ เออ ใช่ค่ะ น่าสนใจคุณผู้ชมค่ะ เพราะว่าวันนี้เรื่องอุตสาหกรรมภาพยนตร์ไทยนะคะ
<laughs> ครับ
เราเองก็เหลียวๆแลๆต่างชาติอย่างในเอเชียอย่างเกาหลีมานานนะในญี่ปุ่นมานาน
อืม ครับผม
ลองดูบ้านบ้านเราเนี่ยมีบ้างหรือเปล่านะคะ
อืม
เดี๋ยวคุยกันเลยด้วยกันนะคะ กับทางประธานชมรมวิจารณ์บันเทิงค่ะ คุณนครวีรประวัติค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่นครครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ไงคะที่นั่นอากาศ
ก
เย็น็เย็น
เย็นดีครับ
เย็น
เย็น
ครับครับก็เย็นกว่าบ้านเราหน่อย
ค่ะ
<laughs> ไม่ถึงขนาดหนาว
หน่อย
ไม่ถึงไม่ไม่ถึง
นะครับพี่
เออ
ขนาดไม่ถึงขนาดครับครับ
ค่ะ สีสันของเทศกาลภาพยนตร์เมืองคานส์ปีล่าสุดเป็นยังไงคะต่างจากปีก่อนที่ผ่านมาบ้างหรือเปล่า
เท่าที่ผมสังเกตดูนะครับทุกปีมันค่อนข้างจะเหมือนกันนะครับไม่ว่าเรื่องการเดินพรมแดงเรื่องการไป
อืม
ตั้งกล้องดูดาราเดินพรมแดงอะไรกันรวมรวมถึงบรรยากาศริมหาดที่เขาจัดริมหาดริเวร่านะครับ
ค่ะ
การมี pavilion ของชาติต่างๆอะไรต่างๆผมมองเห็นว่า สิบกว่าครั้งที่ผมไปมาค่อนข้างไม่ต่างกันเท่าไหร่
ไม่ต่าง อืม
อาจจะคนดูท่าทางว่าผมว่าน้อยกว่าเดิม
อ่า
ผมผมมีความรู้สึกว่าน้อยกว่าเดิมนะฮะ
ค่ะ
คนที่เดินอยู่ในพาเลซึ่งเป็นตลาดซื้อขายภาพยนตร์นี่ก็
ค่ะ
ค่อนข้างจะน้อยกว่าเดิมเท่าเท่าเท่าที่เห็นกันมานะฮะ
อ่า ค่ะค่ะและนี่ก็เป็นคลิปใช่ไหมคะที่เดี๋ยวจะให้
มา สดสด ปาล์มทองคำเนี่ยนะครับที่
ทางคุณนคร
ครับ
คุณเจี๊ยบพูดถึงครับ
อธิบายหน่อย ค่ะ
ดารามันมากันเพียบเลย
ครับคือทุกคืนเขาจะมีการเดินพรมแดงการฉายภาพยนตร์รอบปฐมทัศน์รอบที่ ภาพยนตร์ที่ได้รับการคัดเลือกเข้าประกวด
ค่ะ
ก็มีผู้สร้างผู้กำกับนักแสดงของแต่ละเรื่องก็เดินทางจากประเทศต่างๆมาร่วมในงานนี้นะครับเดินบนพรมแดงกันก็ข้างนอกก็มีบรรดาช่างภาพโอ้โหเป็นร้อยแล้วครับไม่ว่าจะเป็นช่างภาพภาพนิ่งช่างภาพโทรทัศน์รวมทั้งแฟนๆ
ค่ะ
อืม
ก็มีกล้องด้วยก็ถ่ายกันโอ้โหมากมายแน่นแน่นหนาจริงๆข้างนอกนะครับ
อืม อืม
ก็แต่ละคืนแล้วก็หน้าทางเข้าแล้วก็มีคนที่อยากจะไปดูภาพยนตร์ก็ถือป้ายกันฮะบอกว่ามีบัตรไหมคะขอไปดูด้วยอะไรเงี้ย
น่า
ถือเป็นนี่ก็เป็นคลาสสิกอย่างหนึ่งทุกๆปีจะเห็นว่าสมมติถ้าเรามีบัตรเขาเขาคิดว่าคนที่ไปแต่งตัวมาดีมีสองบัตรบางคนแต่งตัวชุดหรูนะครับผู้หญิง
ค่ะ
อืม
ขอควงไปด้วยเพื่อขอเข้าไปดูในในในหืนังในในรอบนั้นด้วยเขา
อ ม อืม
อ่า
ก็ถือป้ายว่าขอบัตรดูสักใบหนึ่งเรื่องนี้ที่กำลังฉายเนี่ยเป็นประจำเราเห็นทุกครั้งทุกปี
อืม
หนังเอ่อที่จะเข้าไปฉายในเทศกาลเมืองคานเนี่ยจำเป็นต้องเป็นหนังที่เผยแพร่หรือยังหรือยังไม่เผยแพร่ครับ
ส่วนใหญ่เขาจะคัดหนังที่ยังไม่เผยแพร่นะครับคือแต่ละปีนี่เขาจะมีทีมงานมาดูผู้อำนวยการฝ่ายโปรแกรมคือคริสเตียนชองเนี่ยเขาก็ชอบเมืองไทยนะฮะคนนี้เขามามาเมืองไทยหลายครั้งผมก็รู้จักกันทีนี้ก็ไปเจอเขาเขาจะส่งทีมไปคัดเลือกหนังจากยุโรปหนังจากเอเชียหนังในอเมริกาเองหรือหนังจากโลกที่สามอื่นๆเนี่ยเขาจะ
ฮะ ครับ ฮะ ฮะ
ค่ะ
ส่งทีมงานไปคัดเลือกระหว่างช่วงถ่ายทำหรือดูคลิปหรือดูสคริปต์ดูอะไรต่างๆเนี่ยเขาเขาพวกนี้เขามี
อืม
sense มากนี่ว่าเออเรื่องนี้ถึงแน่ที่เขาจะต้องคัดเลือกเขานำเข้าไปฉายในเทศกาล
อืม
อืมของเรามันจะกลายเป็นพวกหนังอินดี้ที่เข้าไปส่วนใหญ่เลยใช่ไหมครับ
ก็มันก็แล้วแต่นะครับแต่ว่าที่ผ่านมาก็เป็นหนังอินดี้หนัง mainstream ก็
อืม
ก็น่าจะเคยมีนะฮะ
แต่
อืม
น่าจะเคยแต่น้อยมากนะ
น้อย ค่ะก็จะเป็นหนังที่ไปคว้ารางวัลปาล์มทองคำเมื่อปีก่อนใช่ไหมคะ ของคุณอภิชาติพงศ์
อ่าครับของคุณอภิชาติพงศ์ปีนี้แกก็มีเรื่องหนึ่งคือแม่
ครับ
โรงแรมแม่โขง
ของหก
อ่า
นะฮะวันที่แกฉายเงินผมก็มีโอกาสได้ไปดูด้วย
ค่ะ
อ่า
นะครับคนแน่นเลยแน่นแน่นเนี่ยคือเครดิตเขาดีคุณอภิชาติพงศ์เพราะเขาได้รับรางวัลปาล์มทองคำมาแล้ว
อืม อืม
พอหนังเข้ามาฉายแล้วก็เป็นเขาเรียกว่า special เอ่อ presentation
อืม
ฉายไปให้พิเศษสำหรับภาพยนตร์เรื่องนี้ก็โอ้โหฝรั่งแน่นเลย
อืม
เต็มเต็มโรงเลย
อืม
ฟังแล้วเหมือนเป็นข่าวดีนะคะ เ
นะฮะ
อืม
หมือนเป็นข่าวดี
เต็มเต็มโรงเลยครับ
ฮะ
นะดูคนเขาก็ให้ความสนใจหนังไทยมากพอสมควรนะคะ
อืม
ครับครับแต่ผมว่าก็คงเครดิตของคุณอภิชาติพงศ์นะฮะ
โดยเฉพาะตัว
โดย
ฮะ
มากกว่า
เฉพาะตัวมากกว่ามากมากกว่าหนังไทยนะผมคิดว่า
ผลต่างประเทศเนี่ยเขารับหนังคุณอภิชาติพงศ์ไปฉายบ้างไหมครับ
ก็ในฝรั่งเศสในยุโรปอะไรส่วนใหญ่ขายขายขายได้หมดนะฮะ
อืม ผมว่าเป็นเรื่องประหลาดนะในขณะที่ภาพยนตร์ประเภทที่เราได้รางวัลเนี่ยประเทศเมืองไทยเนี่ยเรายังไม่เห็นได้กลายเป็นหนังขึ้นจอเมเจอร์ซีนีเพล็กหรือ อี จี วี หรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยนะ เอส เอฟ Cinema ผมยังไม่เคยเห็นขึ้นสักที
คือในบ้านเราเนี่ย ภาพยนตร์เนี่ยมันโดนฮอลลีวูดเขาเรียกว่า brainstorm
อืม
ไปหมดเลยทำให้หนังอื่นๆหนังอินดี้หนังอิสระหนัง art
ไม่มีที่ยืน
ไม่มีที่ยืนที่จะมาดูเลย คนต้องไปดูแบรดพิตต์คนต้องไปดูทอมครูซคนต้องอะไรต่างๆ หนังเหล่านี้ทั้งนั้นเลย เพราะฉะนั้นหนังอินดี้หนังอะไรต่างๆ หนัง art house ต่างๆ ก็น้อยมากที่มีโอกาสได้ฉายและคนจะไปดู เพราะฉะนั้นการที่หนังเหล่านี้ไม่มีโอกาสได้ปลูกฝังนักชมภาพยนตร์ของไทย มันจึงไม่มีโอกาสที่ได้ยืนได้
ยังลำบากเลยดิฉันได้ข่าวมาโรงภาพยนตร์อย่าง House เนี่ยยังอยู่ลำบากเลย
ใช่
อืม
นะคะหรือโรงภาพยนตร์ที่เอ่อเป็นทางเลือกเนี่ยก็มีน้อยเต็มที
อืม
บางรอบมีผู้ชมอยู่ห้าคนสามคนอะไรเงี้ยเขาก็ต้องฉาย
อืม ค่ะ
ใช่ไหมฮะโรงภาพยนตร์ก็ต้องฉาย
นั้นพฤติกรรมในการเสพศิลปะเสพปรัชญาจึงยังไม่แข็งแรงที่นี่หรือครับพี่นครเมื่อเทียบกับ
อืม
ก็
ต่างประเทศ
ก็ยังไม่แข็งแรงว่าเรายังเรียกว่ายังอ่อนปวกเปียกอยู่เลย
อืม
อืมค่ะ
พูดได้เต็มปากพูดได้เต็มที่เลย
อืม
ค่ะค่ะ
นะฮะ
จุดขายของเทศกาลภาพยนตร์เมืองคานส์เนี่ยก็คงจะเป็นหนังหนังแนวนอกกระแสถ้าทำมองจากบ้านเรามองจากมุมบ้านเราเป็นส่วนใหญ่แบบนั้นหรือเปล่าคะ
ผมคิดว่า สำหรับภาพยนตร์ที่ฉายเนี่ยมีทั้งนอกกระแสหนังอินดี้
อืม
หนัง mainstream แต่ว่าในตลาดซื้อขายเนี่ยจะเป็นเต็มไปหมดมั่วไปในตลาดเขาภายในเขาเรียกภายในพะเลอาคารที่ขายเนี่ย
อืม
จะมีบริษัทหนังไม่ว่าจากทุกภูมิภาคของโลกนี่จะไปออกบูธตั้งบูธแล้วก็ขายซื้อขายกันหนัง
อืม
ไม่ว่าจะเป็นหนังดราม่าหนังตลกหนัง สัตว์ประหลาดพวกอะไรต่างๆก็มีโอ้มากมายมหาศาล
ค่ะ แล้วมันต่างไหมคะอย่างนี้มันจะต่างไหมคะอาจารย์ในมองในมุมของแง่การตลาดเนี่ยต่างจากเทศกาลภาพยนตร์ที่อื่นๆอย่างเวนิสเองหรือว่าจะเป็นในกระแสหลักอย่างอย่างออสการ์หรือว่าลูกโลกทองคำเองก็แล้วแต่น่าจะต่างนะ
อ่า ครับ อืม ผม ผมเคยไป American Film Festival นะครับ
ค่ะ
อืม
แล้วก็อุตสาหกรรมที่นั่นเขามีการช่วยเหลือกันพอสมควรว่ามีสัดส่วนยกตัวอย่างเช่นเขาก็มีการเฉลี่ยกันนะฮะจะเรียกว่าฮั้วก็ได้นะฮะ <laughs> คือสมมุติว่าถ้าหนังฟอร์มใหญ่หนึ่งหนึ่งเรื่องจะไม่ต้องมีฝั่งหนังฟอร์มเล็กหนังกี่เรื่อง
อ๋อ
หนังอินดี้กี่เรื่องถ้าคุณจะซื้อต้องซื้อแพ็คอย่างนี้
อืม
ค่ะ
อย่างนั้นน่ะเวลารับไปนะฮะ distributor เวลาเขาซื้อหนังเนี่ยไปก็จำเป็นต้องซื้อพ่วงไปด้วยไงฮะตัวนั้นน่ะมันจะสามารถจะช่วยให้พวกหนังเล็กหรือหนังอินดี้เนี่ย
อยู่ได้
สามารถจะช่วยกันเกิดขึ้นมาได้แต่ว่าภาพอย่างเงี้ย เราฮั้วกับเขาไม่เป็นหรือเปล่าครับ
ผมว่าในเมืองคานก็มีแบบนี้นะครับแล้วก็ผู้สั่งซื้อภาพยนตร์ต่างประเทศมาฉายในเมืองไทยก็มีเจอแบบนี้กันทุกแห่งฮะเนื่องจากว่าเขาต้องขายเป็นแพ็กเกจ
อืม อืม
ขายหนังดังแล้วก็มีหนังเล็กๆพ่วงมาด้วยคือหมายว่า
อืม
แบบบ้านเราแบบระบบการตลาดบ้านเราขายเครื่องดื่มพวกอะไรต่างๆเหมือนกันฮะ
อืม อืม
หนังก็เหมือนกันฮะหนังก็ฉายหนังใหญ่ก็ต้องมีหนังเล็กพ่วงไปด้วยคุณต้องซื้อด้วยนะ
อืม
ไม่ซื้อผมไม่ขายคุณอะไรเงี้ยก็ก็ก็เป็นแบบนี้เหมือนกันนะแบบสหมงคลฟิล์มหรือว่าเอ็มพิกเจอร์อะไรที่ซื้อหนังมาจากต่างประเทศอะไรเขาก็เจอระบบแบบนี้เขาต้องซื้อหนังเล็กๆมาพ่วงมาด้วยบอกมาฉายบ้านเราเพื่อจะมาฉายสักเจ็ดวันแล้วก็ทำเป็น
ฮะ อืม
ดี วี ดี ขายอะไรก็จบ
อืม
แต่ว่าหนังใหญ่เนี่ยเขาก็มีฟอร์มที่จะทำการโฆษณาประชาสัมพันธ์เพื่อให้
อืม
ผู้ชมสนใจอะไร
อืม
ฮะ
ต่างๆแต่ว่าหนังเล็กๆนี่ก็ต้องพ่วงมาด้วยเขาก็จำเป็นที่จะต้องฉายเนื่องจากว่ามันมันซื้อมาแล้วจ่ายตังค์ไปแล้วอยู่พ่วงอยู่ในหนังใหญ่
อินเดียไปโผล่ในเทศกาลหนังเมืองคานแล้วครับ
มีครับมีครับมีมีมีเยอะพอสมควร
เยอะไหมฮะ เพราะตอนว่าอินเดียเนี่ยเป็นตัวที่น่าสนใจมากนะครับว่าประชากรบ้านเขาเนี่ยนะเสพหนังมากนะครับแล้วก็ชื่นชมหนังอินเดียมากถ้าถามว่าอยู่ในหัวใจเลยมันถึงได้มีคำว่าบอลิวูด
อืม
นะฮะในขณะที่อเมริกามีฮอลลีวูดนะอินเดียมีบอลิวูดเลย
ปีละหลายร้อยเรื่องเขาสร้าง
ปีละหลายเรื่องแล้วก็คนเนี่ยถ้าเห็นว่าซุปเปอร์มาร์เก็ตใหญ่ๆของอินเดียนะจะมีหนังฉายอินเดียฉายไปหมดคนอินเดียจะตามหนังอินเดียทั้งหมด
อืม
นะเราจะทำให้คนไทยเนี่ยตามหรือเสพภาพยนตร์ปรัชญาของเราได้เท่ากับอินเดียยังไง อันนี้ต้องเป็นจุดที่เราต้องมาช่วยกันนะแต่ผมก็ต้องอาศัยนะฮะพี่นครที่เป็นประธานชมรมวิจารณ์บันเทิงนะครับทีนี้ไอตอนจะเบรกปิดเบรกเนี่ยนะครับผมมีคลิปอะไรแปลกๆมาเสนอนะฮะ
เป็นสีสันความน่ารัก
ฮะคือคือเมื่อกี้นี้พี่นครบอกว่าการที่บอกเราจะควงกันเข้าไปเนี่ยนะฮะแล้วเสร็จแล้วมั่วเข้าไปในเทศกาลได้นะฮะปรากฏว่านี่ไอเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่มอนทรีออลนะฮะมอนทรีออลเป็นผมมีคลิปมาฝากนะครับเป็นคลิปจากเทศกาลภาพยนตร์ที่มอนทรีออลนะฮะปรากฏในหนุ่มเนี่ยนะฮะ
ค่ะ
ไม่เป็นดาราเลย
อืม
แต่เขารู้ว่ากฎเนี่ยนะฮะที่จะเป็นดาราคืออะไร แล้วขับรถมาเฉยเลยเตรียมอะไรบ้างนะครับมีโปสเตอร์ตัวเองมาเสร็จไม่ใช่หนังแท้ด้วยหนังปลอมนะฮะแล้วก็หลอกตัวเองว่าเราเป็นทีมผู้ผลิตภาพยนตร์นี้แล้วเดิน red carpet เข้าไปเลย
อืม
เพราะฉะนั้นนี่แหละครับการแสดงแสดงปลอมตัวเป็นกระดาเราก็ได้
นั่งลิมูซีนเข้ามาเลยนะ
นะครับแต่นี่ไอ้เรื่องนี้กลายเป็นข่าวดังทั่วเลยนะครับว่าเออนะว่าเทศกาลภาพยนตร์โดนตบตา
ไม่รู้ว่าเจ้าของงานจะจะยิ้มออกหรือเปล่านะคือเรายังขำออกไงแต่ว่าแต่ว่าตัวเจ้าของงานเองเนี่ยโอ้โหการรักษาความปลอดภัยต้องคุมเข้มกว่านี้นะ
เนี่ยคนนี้แอคเป็นดาราตัวเด่นนะมีการเจรจาด้วยส่งทีมไปเจรจาเลยนะฮะแล้วเดี๋ยวเอาเข้าไปแล้วเข้าไปใน
อืม
เดินพรมแดงกันเข้าไปได้เลย
ใช้ได้ทีเดียวนะคะเอาละค่ะเดี๋ยวคุณผู้ชมพักกันก่อนนะคะเดี๋ยวช่วงหน้าเราจะกลับมาคุยกันต่อลองคุยให้ลึกลองเชื่อมโยงถึงภาพยนตร์ไทยเราบ้างนะคะเทียบเคียงกับหนังอินเดียนะคะเทียบเคียงกับหนังจากเกาหลีดูนะคะจากในโลกเอเชียดูว่า
ครับผม เกาหลี อ่า ครับผม
เราต่างเขาตรงไหนแล้วมีทางไหนที่เราจะไปถึงฝั่งฝันได้บ้างช่วงหน้าค่ะ
ครับผม